สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมันล้ำมันร้อยครับวันนี้ผมพามาอัปเดตอัน ให้แตงตะเทาครับผม <laughs> ที่เคยถ่ายไว้ครับพี่น้องหลังจากที่ปลูกไปแล้วตอนนี้มันงามสำใดเป็นหมากไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับผม วันนี้ผมพามาเบิ่งเกษตรตัวอย่างครับพี่น้องเกษตรตัวอย่างอยู่ไสอยู่บ้านหนองหวาครับ ตัวอย่างไผล่ะอัน ตัวอย่างผมตั้งเอาครับพี่น้อง <laughs> ไปว่าได้ตั้งให้หรอกครับ <laughs> อันนี้กะของตาเฒ่าครับยายหลองครับผม กำลัง ปลูก บักโม่ครับผม ปลูกบักโม่หน่วยโตโตโตใหญ่ๆครับ นี่ครับกำลังลง กำลังกล้าอยู่ครับตอนนี้ อัน อันทั้งหมดกะ นี่แหละครับ จักหลุมนี่ยายหลอง ทั้งหมดนี่ อัน เสี่ยวหมดทั้งไห้นี่เลยตี
อ๋อกระเพาะบักโม่พันสิบสิบสองร้อยขุม
บักโม่อยู่ทุก อันร้อยสิบสองขุมครับบักโม่
พันหนึ่งร้อยโอ้พันสองร้อยขุม
โอ้ คุณล่ะครับพี่น้อง ลงบักโม่ทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อยหลุมครับผม
บักแตงไทยสามร้อย
อัน มีโอ้มีบักแตงไทยน้ำครับบักแตงจริงอะครับ
แตงจริงสามร้อยขุม
ครับ
แล้วก็มักแฟงนั่นสามร้อยขุม
อัน บักแตงยัง
มักแฟงมักแฟง
บักแฟงครับ
ฟักแฟง
บักฟักบักแฟงนะครับพี่น้องโอ้ยผมพาเบิ้งครับ
มากันบัดนี้มาฟักทองนั่นสองร้อยสองร้อยห้าสิบขุม
โอ้มีบักอือน้ำนี่พี่น้อง โอ้ยบักกออืออือกับมีน้ำครับผม บักอืออีกสองร้อยก็ขุมครับผม
มักบวบสามสิบกว่าขุม
บักบวบโอ้บักบวบอีก
เออ
อันบักบวบนี่เขาปล่อยให้มันไปตามดินนะพี่น้องไม่ได้ใส่ข้างหรอก
ข้างก็มีพวกข้างก็
นี่แหละครับพี่น้อง
จับแบบ
อันนี้เป็น ตอนนี้เขากำลังลงครับ เดี๋ยวอีกสามเดือนผมพามาเบิ่งนะพี่น้อง <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
สงกรานต์ได้กินแล้ว
สงกรานต์ครับพี่น้องพุ่นละครับอีกสองสามเดือนพุ่นละครับ นี่แหละครับบักโม่ที่ลงไว้พี่น้อง ตาเทาครับ ยายหล่องครับ ลงไว้ กะ บักโม่อยู่พันก็ขุมครับพันก็หลุม บักแตง
เดี๋ยว เรามาเบิ่งต้นน้อย
จริงแน่บักแตงไทยนั่นแหละครับ
เรามาเบิ่งต้นน้อย
กะมีครับหมักบวบกะมี หมักอือกะมีครับ ซับซับกันไป โอ้ได้การครับผม นี่
อันนี้ก็กำลังเกิดมัน
บัดนี้ คาดว่า
อืม
สงกรานต์ครับผมจะได้กิน แม่นบ่พอด
แม่น
อันมางยังกันพอดนั่น นั่น
เนี่ย
ข้างหลังนั่น
เนี่ย
เฮ้ย
อืมหมู หมู หมูเอาเหยียบมัน
นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ กำลังเป็นหมากครับผม เป็นหมากน้อยๆ กะซ้ำกำปั้นแล้วก็มีครับนี่ครับผม โอ้ได้การครับ นะครับ นะครับพูนครับตาเทากันเดี๋ยวกำลังเห็นอย่างเดี๋ยวห้องไปเบิ้งกันพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ผมพาเบิ้งแตงกันครับอัปเดตก่อน โอ้ กำลังเป็นดอกกำลังเป็นหมากน้อยๆกับมีนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้นี่ครับได้การครับ นั่นพี่น้องนั่น หมากไงกับมีนะครับหมากไงกับมีนี่ครับ กำลัง ทำกำปั้นทำหมักเผากับมีครับพี่น้อง หมักเผาน้ำหอมหน่วย ที่เพิ่นขายนั่นแหละครับประมาณทำนั่นกับมีนี่พี่น้องโอ้ ได้การครับได้การ ฟังทั้งนี้สิเป็น แตงโมครับผม เป็นว่าอันแตงโมที่อันพันธุ์ที่ล้ำมวนๆนั่นแหละครับพี่น้อง <laughs> พันธุ์จินตลาครับ <laughs> ฟังทั้งนี้ ฟังทั้งนี้สิเป็น ปักแตงไทยครับเดี๋ยวแตงจริงนะครับ เดี๋ยว เอาไปเบิ่งข้างนั้นครับว่าตาเฒ่าเฮ็ดนี่ยังอยู่ โอ้นี่มี มีอุปกรณ์ไล่นกไล่กาน้ำด้วยพี่น้อง เอา นั่น โอ้กำลังต่อหุ่นไล่กาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันบัดนี้ โอ้ ได้การขนาด ยัง ยังตา
ต่อขามัน
ต่อขามันครับพี่น้อง
ขามันสั่นโพด
รู้สึกว่าขาที่สั่นครับ <laughs> เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิล่มพี่น้องเดี๋ยวมันล่ม
มีคนเบิ่งมา
นี่ <laughs> โอ้
ฝุ่นหมักแดงเรียกไปทางฝุ่นเมื่อไหร่
ได้การ คุณได้พี่น้อง
ฝุ่น
โอ้ หุ่นขั้นหนึ่งครับพี่น้องคือเจ้าของเลยนั่นครับ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งหุ่นเบิ่งหุ่นไล่กาครับนั่นครับนั่นตัวหนึ่งโอ้ หุ่นไล่กาก็คือคนเห็ดนะพี่น้อง <laughs> เห็นพี่น้องเห็นว่า เดี๋ยวเขา ตื่นโพด ขามันสั่นครับพี่น้องเดี๋ยว นะ กาหลายครับอยู่นี่ เดี๋ยวผมพาเบิ่งอหย่างจักเล็กจักหน่อย กาหลายบัดนี้มันก็สิมันจอเด้ครับ ที่มันเป็นนี่ครับ เป็นมาขึ้นจังซี่ครับ
พุ่นไม่ใช่พุ่นพุ่นพุ่นไม่ใช่นะไม่ใช่พยางพุ่นหลายพุ่นอยู่พุ่น
บานนี้ มันก็สิจอ ว่าได้พี่น้อง ต้อง ไล่มันไปโอ้กำลังงามครับ อีก หลังตอนนั้นพูนครับตอนที่ผม มาถ่ายแรกๆตอนตาเฒ่ากำลัง กำลังอัน ปลูกกำลังอัน เอามาสำเอามาหยังมันอยู่ครับกำลังหยอดเม็ดมันอยู่ ตอนนี้ ได้การแล้วพี่น้องนั่นครับ โอ้ ได้การครับ เนี่ย กาหลายด้วยพี่น้องแถวนี้เป็นหมูเป็นหมูแล้วครับเนี่ยมันลงเนี่ย พวกละครับเป็นสิบโตพวกละครับ กำลังฟังครับ เดี๋ยวพี่น้องที่สงสัยว่า เป็นหยังจังบ่เฮ็ดแบบ อันที่ซักตรงกลางนั่นว่าซั่นที่เป็นขาเดียวมันบ่ครับอันนั้นมันบ่คือคนหรอกครับพี่น้อง แบบนี้มันจังคือคนครับ <laughs>
พร้อม มีหมวกเสื้อพร้อมเหมือนตัว
เนี่ยนี่ครับเออได้การขนาดพี่น้องเลยนั่นเห็นว่าครับวันนี้
เลิศค่ะ
<laughs> คือเจ้าของเฮ็ดบ่ล่ะวันนี้พี่น้องว่าโอ้ครับได้การได้การครับ นี่ครับ อันนี้คือไม่ไงหลองครับ <laughs> เสือไม่ไงหลองครับผม <laughs> เดี๋ยว บ่เกิน สามอาทิตย์ดอกพี่น้องสองสามอาทิตย์นี่ได้เก็บแล้วนี่ผมว่า แตงนี่
มีบักใหญ่ๆอยู่หันทั้งมือใหญ่ตัวสมักเผา ใหญ่บุตัว มันเป็นร้อยเป็นเรื่อยๆ มูนอันมูนอันก็ลังใหญ่
นั่นสิเป็นรุ่นเป็นรุ่นวัตตา
เป็นรุ่นวะ
อืม นี่ครับ อีสานสมปีมาละมาร้อยครับ พามาอัปเดต สวนแตงตาเทาครับ
คุณมา
เกษตรกรดีเด่นบ้านหนองหวาครับผม
มันคนละอันมักถือ
<laughs> ทั้งนั้นที่เป็น กออื้อๆครับมันน้ำหมึกอื้อครับผม
คุณมักพริกมักกล้วย
หลายคุ้มอยู่ครับในทั้งนั้นกัน
สองร้อยกว่า
โอ้นครับ หมึกอื้อสองร้อยกว่าติตา
แม่นมักมักมักอันนี้สามร้อยมักมักแตงไทย
หมึกแตงไทยสามร้อยพี่น้องผมครับหมึกอื้อกันเดี๋ยวผมสิพาอัปเดตให้หมดละมื้อนี้ ทั้งนั้นก็สิเป็น สวนหมักพริกหมักเขือ
มักทั่ว
ผักมีสี่ใบครับผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังผักมีมันต้องมีสี่ใบพี่น้อง คุณทั้งนั้นครับ ทั้งหม่องเถียงอยู่เถียงเศร้ากันครับผมสากันครับ โอ้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอัน หุ่นไลกาทั้งนั้นแหละเฮา เบิ่ง แจงทั้งนั้นมานำครับพี่น้อง โอ้เด็กกันครับนี่ครับ กำลังใหญ่ได้พี่น้องนี่ ตาอัน พันธุ์อันนี้มันพันธุ์นี่ยังนี่ บ่มันมีสองอันไหม
มันมีสองเก็บแต่ละพันไหม
โอ้ ห่วย ท่านจินตลาครับพี่น้อง แล้วก็ จินตลา มีเงาเสียงจินตลาน้ำครับเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับ มีพันไม้กับ พันเก่าว่าสั่นครับ นี่พี่น้องโอ้ได้การครับผลหน่วยบักไงครับ กำลัง ขึ้นครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหุ่นไล่กาทั้งนั้นครับพี่น้อง โอ้หน่วยนี่ก็ใหญ่เลยพี่น้องนี่ เบิ่งนะครับ นี่กำปั้นผมใหญ่กว่ากำปั้นนะครับนี่ ตำบักพร้าวแล้ว <laughs> อันพี่น้องหุ่นไล่กาครับ โอ้แกงอย่างอยู่ นั่นนะคือยินเสียงกาวพี่น้อง หันพี่น้องว่า คือตาเถาวะนะ <laughs> โอ้คือคนเห็ดอย่างนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพามาเบิ่งกันนี่ครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็หุ่นไล่กาคือกันครับแต่ว่าเป็นเสียงครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับ พุ่นครับมาแล้วครับกา <laughs> เบาถึงกับมาเลยครับ อันนี้สิเป็น สิเป็นนั้น ไล่กาอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นไม้ไผ่ ปักขึ้นมาครับอันนี้สิมีเสียงครับผมพี่น้องแล้วเอาสังกะสีมาแขวนครับ มันถือแดดมันก็สิปิ้นมันก็สิแวบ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 เดี๋ยวพี่น้อง แล้วก็ สังกะสีนี่เขาสิเอา มัดครับมันครับเอาน็อตหรือเอาหินก็ได้ครับ อัน ใส่ไว้ครับผมนะครับ เห็นไหมครับ ครับ บาดย่ำลมมันพัด มันก็สิดัง แป้งแป้งหันนะครับ อันน็อตหรือว่าหินหรือว่าเหล็กที่เขามัดไว้ครับมันก็สิตี สังกะสีดังป้องป้องป้องครับพี่น้องโอ้ยกะกะ มันก็สิไล่ออกไปครับผมคุณเห็นว่าพี่น้องกาบินอยู่คุณครับ <laughs> นี่แหละครับตัวนี้แหละครับมันสิลงมาพี่น้อง <laughs> มันนี่สามสามปีมาแล้วมาเลยครับพามาอัปเดต สวน แตงตะเถาครับทั้งมีทั้ง บักแตงโม่บักแตงไทยครับ ทั้งนั้นกับบักอือครับผม
โอ้ยมันเป็นมองอะไรตัวนั้น
ดังดีอยู่ในตาตัวนี้
ดังเดียวมันมันมีลมมันบ่มีลมมันบ่ดัง มันมีลมดัง
นี่ครับป้องป้องครับพี่น้อง ดังดีก็อย่างนี้ครับ
ลมมาพัดมันก็ดังล่ะ
นั่นครับ เหล็กก็จะเคาะปอกปอกครับผมพี่น้อง <laughs> ได้การครับได้การ คุณครับ เชิญอยู่บนครับถ่าลงมากกา <laughs> นี่บักแตงไทยครับพี่น้องกำลังสิกระจ้อหมากครับ
มีมีแม่อยู่แถวแถวพูนมันติมีหน่วยอยู่
แตงไทยกำลังสิกระจ้อหมากสามร้อยบาทตานี่
หน่วยใหญ่ๆผมมี สามร้อยหมดอันอันนี้ก็สามร้อยผม
แตงไทย โอ้ครับได้การครับทั้งนี้จะเป็น
สองร้อยกว่า
ทั้งนี้เป็นมักอือครับพี่น้อง มักอือมักอือขั้นคากครับมักอือขั้นคาก คือจังว่ามักอือขั้นคาก อันมักอือที่มันเป็นอัน ตะปุ่มตะปั๊มมาละครับอันผิวมันสิบ่เรียบ มักอือจริงๆมันสิมีอยู่สองพันนะครับตั้งแต่ผมยังน้อยแล้วว่าคุณปลูกเป็นมักอือเรียบๆครับ มักอือเรียบๆก็มักอือที่เป็นตะปุ่มตะปั๊มครับ มักอือเรียบๆก็สิเป็นพันธุ์ดั้งเดิมพี่น้องที่ปลูกผิวมัน อัน อันยังกับเปลือกมันเรียบๆครับผมแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นมักอือ อันใหญ่ขึ้นมามันแก่กับพันธุ์มันก็สิเปลือกก็สิเป็นตะปุ่มตะปั๊มแบบนั้นคือขั้นคากนะครับ คือข้างคกนั่นแหละครับผมก็เลยห้องมาอือขั้นคากบ้านผม เพิ่นว่ามันแสบกว่าว่าท่าน มันแสบกว่ามักอือผิวเกลี้ยง อู้ยครับพี่น้องโอ้กำลัง ใส่ดอกครับผม เป็นไงล่ะครับพี่น้องหลังจากที่เฮาทายไปครั้งแรกๆครับ <laughs> ที่หยอดเม็ดที่ปลูกครับตอนนี้เฮามาอัปเดตกันเนื้อที่สองครับพี่น้องเป็นหมากใหญ่แล้วครับโอ้ยซ้ำกำปงกำปั้นแล้วครับพี่น้อง <laughs> สวนแตงตาเทาครับอยู่บ้านหนองหวาครับพี่น้องเกษตรกรดีเด่นงานหนองหวาครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมือหลังเขามาเรียกกันอย่างน้องพี่น้องเนาะมือนี้ไปก่อนครับผม